โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูคอมประกอบครับตามชุดเซ็ตที่เห็นดังภาพครับนี่ ตัวนี้นะครับประกอบขึ้นมา เจ็ดหมื่นสี่ รวมจอสองจอนะครับ โอเคจริงอ่ะเอาดิ
อืม ตัวนี้ใช้นี่ ตัวแรกเลย CPU Core ไอ เจ็ด
เจนเท่าไหร่
Gen สิบสาม
กี่คอเท่ากี่คอเนี่ย
เป็นตัว หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ ครับตัวนี้
อืมนี่เลย
ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรนะ อืม ไม่แน่ใจ
ไม่ได้บอกสเปคใช่ไหม
อืม ไม่แน่ใจ
เจนสิบสาม
Core ไอ เจ็ด
ตัวนี้
เมนบอร์ดเป็นของ ASUS
ASUS
Prime ตัวชิปเซ็ตเป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม
เค ดี สี่
นี่ เค สี่ ครับ
ตัวนี้ใส่แรมได้สองสล็อตเนาะ
อืม ใส่แรมได้สองสล็อต แล้วก็มี A เอส เอส ดี หนึ่ง
หนึ่งตรงนี้
อืม
ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องคอมกันครับ
สองที่ เอส เอสดีมีสองที่ตรงนี้หนึ่งตรงนี้
สองที นี่ตัวเล็กกับตัวยาวอยู่
ตัวยาวทั้งคู่พี่ตัวยาวทั้งคู่ครับ
ใช่ไหม อ๋อยาวฝั่งนี้แล้วก็ยาวมานี้อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้ ครับ แล้วก็มีเป็นการ์ดจอเป็นของ Zotac จี ที เอ็กซ์
ตัวนี้แรงไหมวะ
GeForce I RTX เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
แรงไหม
ก็แรงอยู่อะ ดีดีตอนนี้สิบตัวนี้สิบสองกิก
เหรอ
แรมสิบสองกิก
ไอ้เคในตัวมันใช่ไหมเนี่ย
อืม แรมสิบสองกิก ดี ดี อาร์ หก
โอ้โหนึกว่านึกว่านึกว่าไอ้แรมใส่ทั่วๆไป
อืม แล้วก็มีตัวนี้ครับ
ตัวเป็นแบ็คเนาะ
แบ็ค
หนึ่งเทราไบต์
หนึ่งเทราไบต์ เอส เอส ดี
แล้วก็แรมคอซ่าชุดน้ำโอ้ชุดนี้เท่าไหร่ไม่รู้
แล้วก็มีชุดน้ำ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แล้วก็มี
โปรสปาย
นี่ power supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ของ Thermaltake
เทอร์มเทค
ชุดนี้ประกอบทั้งหมดราคา
เจ็ดหมื่นสี่
ประมาณ
รวมจอนะยังไม่รวมจอเลย
ครับ รวมจอยสองจอ
สองจอเดี๋ยวไปดูจอกัน
สามสิบสองนิ้ว
ยี่สิบสองเฮ้ยยี่สิบสี่นี่ครับลงประกอบเคสตัวนี้ครับเคส ยู จี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม
แอโรคูยี่ห้อแอโรคูยี่ห้อแอโรคูครับ
ก็ นะครับจอจอ
เจจอเป็น เอ โอ ซี
เนี่ยยี่สิบสาม
ขนาดยี่สิบสามจุดแปด
แปดนี่ครับดูสเปคนะเดี๋ยว
อืม
เราขอปิด
ตัวนี้เป็น Full เอช ดี พี่
มาราคานี่ครับประมาณนี้สั่งจากร้านสปีดประกอบครับเจ็ดหมื่นสี่เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับนี่ครับคอมประกอบครับจากร้านสปีดคอมพิวเตอร์นะครับนี่เราทำการแกะมาแล้วหน้าตาแบบนี้ครับเคสยี่ห้อ Acer Crew นะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเราทำการเปิดดูทำไมหน้ามันไม่หน้าไม่สวยเหมือนไอตัวยี่ห้ออื่นเนอะหน้ามันดำด้านๆเลยนะนี่พัดลมมีอยู่แค่รูเดียวตรงนี้นะครับแค่ตรงนี้ตรงนึงข้างหน้าเนี้ยตอนนี้มันตูดนี่ว่า โอ้ดูข้างหน้านบนิ่มตูด
หืม
นี่มันตูด นี่ไม่
ตูดไงนี่ข้างหน้าอยู่นี่
ไม่ตั้งเลยเหรอ
ข้างหน้าอยู่นี่
เอ้า เฮ้ย
ข้างหน้าอยู่นี่ไงปุ่ม power อยู่นี่ ถูกป่ะ ถูกแล้วนะ power อยู่นี่
มันต้องตั้งอย่างนี้ดิ
ฮะ
ต้องตั้งอย่างนี้
ตั้งยังไง
เออพี่นพตั้งอย่างนี้
ตั้งผิดแล้วเออตั้งอย่างนี้
อ้าวเหรอ
เออก็ยังว่าอยู่ เออทำไมมีไอ้ไอ้ช่องเสียบ โอ้ มาทำงานวันแรกนี่ก็งงแล้วเนี่ย
เออหยุดไปหลายวันไง
หยุดไปหลายวัน นี่ครับ
อืม
นี่มันต้องอย่างนี้โอ้
อะไรกันนะ
รู้ว่าไม่มีรูเสียบ power supply มันจะไปเสียบยังไงวะ
อืม
นพก็วางผิดซะเลย
อืม
เครื่องนี้มูลค่าเท่าไหร่คะ
มูลค่าเจ็ดหมื่นสองนะครับรวมจอสองจอนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามจุดแปดนิ้ว
อืม
เมาส์ Logitech นี้อย่างดีเลยอ่ะโอเค
อันนี้น่าจะสามพัน
ใช่เมาส์แค่สามพันครับ
อันนี้ stop อยู่ใช่ไหม
ยัง ทำการเปิดนะครับ ลายเส้น Windows แท้
อืม จอด้วยจอต้องเปิด
โอ้โอเคว้าวจอสวยมากเลยครับผม สองจอเลยครับยี่สิบสี่นิ้วเป็นจอ
โอ้
วาย ที่ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้จริง อ๋อ
นี่ให้พี่นพทำ
อ๋อ
เร็ว
อันนี้นะครับ CPU โอ้เอาเอาเอาน้อยๆก็ได้
อืม
ฮะ
เอาเอาจอน้อยๆเอา มันไม่เห็น
โชว์อะไรเนี่ย
โชว์กราฟิกดิ
ไหนไหนเนี่ยล่ะ
เออไม่ใช่ ติ๊กออกติ๊กออกเออโชว์คอ
ไหนวะพี่เนี่ยเหรอ
นี่ Logitech เนี่ยไอ้ลอ
จริง
โอ้ Logic นี่โห สิบหก core นะครับยี่สิบสี่ thread
คิดไม่เหมือนกันด้วยเนี่ย
อ่า ไอ เจ็ด
เจ็ด
สิบ Gen Gen สิบ Gen สิบสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ นี่
อันนี้มีการ์ดจอในตัว
อืม
นี่ครับ memory สิบหกกิกเอาดูการ์ดจอนี้
ๆพี่นพไอ้แล้วสามหกห้า ถ้าเขาจะลงสามหกห้า
มันเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าของเขาอ่ะเขาเขามี
เออ
user เขาให้เขา
ใช่มันติมันติ
กรอกเอง
ให้เขากรอกเองใช่ไหม
โอเคคอไม่จริงมันไม่บอกคอนะแต่ว่าบอกอุณหภูมิด้วยนะครับ
ก็ถามว่าอยู่ว่าแล้วสามหกห้า
เอ้าใช้ไม่เป็นเหรอ
โอเค ออกกัน
ก็ให้เขาใช้
อืม
นี่ครับโอเค
ก็แค่ที่สามหกห้ามันมีอยู่แล้วถูก
จบ สวยงาม
อืม
ปะเราแค่
จอประกอบ
ไม่รู้ว่าต้อง
กรอก
เครื่องประกอบครับ
ดูว่ามันมีไหม
มันมันต้องเซตอะไร
ราคาเจ็ดหมื่นสองนะครับผมกับเคสตัวนี้
ไม่ต้องก็แค่ใส่ username password ของเขา
นะครับ
username password ของเขา
อ่ะ
โอเค
ก็ได้แล้ว
นี่
อืม
จบ
ต้องดูว่ามันมีโปรแกรมสามห้าหรอไหมนะ